วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ที ทุกนาทีผมนี้เจียนมา ไม่รู้เป็นไง เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมาน้ำตาร่วง ริน วอนรัก ฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดี หรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู บอกพี่หน่อยให้รู้ ฝากข่าวชมตรู ไว้ที่ดีเจ สวัสดีครับ วันนี้พี่ก๊อตเอ้ย <laughs> พี่ก๊อตหรือว่าภาคก๊อตครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนกราบขอประทานอภัยที่น้าหนวดต้องยกมือ อ่า ห้านิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ <laughs> ได้มือเดียวอีกมือหนึ่งถือกล้องนะไม่ได้พาขา เซลฟี่มาด้วย เมื่อยแขนใช้ได้เลยนะ <laughs> อาก่อนอื่นนะครับขอกราบสวัสดีปีใหม่นะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีคริสตศักราช สองพัน ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ น้าหนวดก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับรวมไปถึง นะครับ ความดีบุญที่น้าหนวดได้กระทำมา จงไปปกปักรักษาแฟนรายการของน้าหนวด ทุกๆท่านขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีความสุขทั้งร่างกาย และจิตใจ นะครับขอให้ความดีหนุนนำทุกท่าน นะครับมีแต่ความสุข ในปีใหม่นี้และก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับสาธุอ่า ครับโอ้คิดถึงมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้าหนวดต้องเปลี่ยนมือถือนิดนึงนะครับ เพราะว่า ใช้แขนนี้บ้าง อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับก็หลักๆก็คือน้าหนวดจะมา สวัสดีปีใหม่ทุกท่านกันนี่แหละนะครับ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะด้วยสุขภาพน้าหนวดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ แต่หัวใจน้าหนวดนี่มัน ลูกผู้ชายอก ตั้งสี่ศอก <laughs> ยืนเวลาน้าหนวดยืนร้องเพลงนะแล้วรถเนี่ยก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปมาก็ หมอนั่นทำอะไร <laughs> นะฮะก็ไม่เป็นไรนะเพื่อทุกคนจะได้เห็นคลิปน้าหนวด <laughs> นี่นะต้นไม้ก็เริ่ม ตอนนี้นะฮะ เริ่มออก อ่า แตกยอดแตกอะไรมาแล้วนะครับแต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะฮะแตกยอดแตกอะไรมาแบบนี้เนี่ย อันนี้น้าหนวดก็ยังไม่ได้โอเคอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาตัดแต่งกิ่งอะไรลิดกิ่งออกอีกเราจะไว้กิ่งไม่กี่กิ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือน้าหนวดอยากจะให้เห็น อ่าว่ามันเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วนะครับเขาเริ่มแตกหน่อแตกกิ่งก้านนะฮะมีผลมีอะไรติดมาแล้ว นะครับ ก็เลยไว้ก่อนไว้เห็นความเขียวชอุ่มก่อน นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับหลักๆก็คือจะมาสวัสดีปีใหม่ตอนแรกว่าจะนั่งเลยตะกี้นะ <laughs> ปีใหม่นี้ใครไปไหนกันบ้างหรือเปล่านะ นะครับ น้าหนวดนี่ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะครับก็อยู่แต่แต่สวนนี่แหละนะก็ไปบ้านแล้วก็มาสวนอยู่สวนนอนที่สวนบ้างนอนที่บ้านบ้างแต่ส่วนมากอยู่ที่สวน <laughs> นะฮะก็หาอะไรทำไปเล็กๆน้อยๆไปนะครับเราก็อายุเยอะแล้วนะก็คงจะไปทั่วไปเที่ยวกับคนอื่นเขาไม่ได้ช่วงนี้ยิ่งโคโควิดนะฮะ อ่าโอมิครอนนะครับ มันก็ระบาดไปเรื่อยๆนะฮะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ใช่มันเพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้นะฮะ นะครับมันก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วมันก็พัฒนาสายพันธุ์ของมันไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของเราเนี่ย นะฮะพยายามสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะทั้งภูมิคุ้มกันทางกายและภูมิคุ้มกันทางใจ นะครับ ก็หวังว่าทุกคนยังอยู่ดีมีแฮงกันเหมือนเดิม นะฮะส่วนน้าหนวดก็เนี่ยแหละเรื่อยๆตอนนี้น้าหนวดก็ทำต้นพันธุ์ต้นอะไรไว้นะฮะ รวมไปถึงอ่าปลูกต้นไปด้วย นะครับตอนนี้ก็ ค่อยๆทำไปเพราะว่าอย่างว่านะฮะพอมาที่สวนใหม่แปลงใหม่ของเราเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็ต้อง ใช้เวลาสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะกว่าอะไรอะไรมันจะลงตัวครับช่วงนี้ก็ ยังอยู่ในช่วงแรกๆอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้าหนวดด้วยแล้วกัน <laughs> ส่วน ส่วนบ้านน้าหนวดยังไม่เสร็จเลยฮะเพราะว่าผมปวดเอวผมยกอิฐไม่ได้แล้วก็เลยได้แค่นี้เหมือนยังเหมือนเดิมอยู่เลย <laughs> นะฮะแต่ถ้าสมมติว่าใครมาเนี่ยก็นอนได้แล้วนะฮะ เยี่ยมวันละสองครั้งก็คืออ่า เที่ยงกับเย็น <laughs> นี่นะฮะสวนน้ำสวนอะไรเราก็มีพร้อมน้าหนวดก็เปิดน้ำตั้งไว้ตลอด นะครับ ข้างในก็จะมีแหนแดงตอนนี้แหนแดงเริ่มเต็มแล้วนะฮะ แหนแดงเริ่มเต็มแล้วนะครับ กุริโกะไปไหนอู้มีปลาด้วยมีปลาด้วยข้างใน นี่ พาดูสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะไหนๆก็มาแล้วนะครับ ในในนี้มีโรงเรือนในโรงเรือนก็จะมีพวกไม้ประดับต่างๆนะครับก็จะมีพวกไม้ประดับต่างๆเราก็ ปลูกไว้ นะครับมัน เวลาเราเหนื่อยจากการทำงานด้านนอก เราก็สามารถจะ เข้าไปสูดเอาออกซิเจนได้เพราะไม้พวกนี้มาไม้ฟอกอากาศนะครับ นี่หญ้าเริ่มงอกอีกแล้วนะ ผมจะตัดหญ้ากุริโกะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดก่อน นะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับ ดูข้างในนิดนึง อ่า นี่ ข้างในเราก็จะมีกล้วยมี อ่าพวกอะโลคาเซียโคโลคาเซียต่างๆนี่น้องแดงนะฮะ แมงมีลูกเต็มไปหมดเลย อันนี้น้องแดงต้นใหม่ นี่ อันนี้น้องแดงต้นจิ๋วก็มีนะฮะหูช้างนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า เราก็ปลูกไว้ มันก็จะ เดี๋ยวพวกนี้พอปลูกไว้เราค่อยขยายไปเรื่อยๆมันก็จะโตเองใช่ไหมฮะ นี่ ทางนี้ก็ จะเป็นพวกไซโคเนียม นะครับ ไซโคเนียมก็อยู่รอบๆนี่ ในตู้เราก็จะมีบอนสีนะครับ เราก็จะมีบอนสีอยู่ในตู้ นี่ เห็นไหม <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับคือหลักๆก็คือต้องการที่จะมาสวัสดีปีใหม่ นะครับ รักและห่วงใยคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิม นะครับก็ ขอทุกท่านหลักๆหลักสำคัญที่สุดเนี่ยสำหรับน้าหนวดนะ คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพก็ไม่ใช่เฉพาะสุขภาพกายอย่างเดียวอย่าลืมว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ร่างกายของเราก็สำคัญ จิตใจของเราก็สำคัญเช่นเดียวกัน นะครับให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ แล้วเราก็สามารถจะสู้กับวิกฤตทุกๆวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับบนโลกมนุษย์ใบนี้เราก็สามารถจะก้าวผ่านมันไปได้นะครับไม่ใช่เฉพาะปีนี้สำหรับน้าหนวดเนี่ยปีใหม่ปีเก่าเนี่ยน้าหนวดไม่ได้คิดอะไรมากเลยผมไม่คิดเลยนะ ผมพอปีใหม่ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติก็คือ วันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันที่สามสิบเอ็ด นะฮะแล้วก็นอนตื่นเช้ามามันก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วมันก็เป็นอย่างนี้น้าหนวดเคยบอกลูกว่า ถ้าเราฉีกปฏิทินทิ้งเราไม่ใช้ปฏิทินเราไม่ใช้นาฬิกาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีปีใหม่ปีเก่าอะไรมันก็มีแค่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดวงอาทิตย์ตกแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวันอะไรก็ตามแต่ มันเกิดขึ้นมาจากเราสมมุติมันขึ้นมา ถ้าเราตัดตัวนั้นทิ้งไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร นะฮะชีวิตเรามันก็อายุไขเราก็หมุนไปทุกวัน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 วันหนึ่งมันก็เสื่อม ร่างกายมันก็แก่เฒ่าไปชราไปกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ดีอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเหมือนผมเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะทุกอย่างมันก็สึกหรอไปตามกาลเวลาของมันนะครับไอ้ส่วนวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามปีใหม่ปีเก่า คริสต์มาส Happy New Year ต่างๆเนี่ยนะฮะมันเป็นแค่สิ่งที่ มนุษย์เนี่ย ตั้งมันขึ้นมาเฉยๆนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรขอให้เราใช้ชีวิตอย่าประมาทใช้ชีวิตอย่างมีสติใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาแล้วเราจะอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ได้แบบ สบายมากนะ สงบสบายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ก้าวผ่านมันไปได้เพราะเราใช้ความเป็นธรรมดาของเรานี่แหละ นะครับอ่ามีใครอยู่ก็มั่งเอ่ยข้างนอกเนี่ย เอ๊ะโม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  อุ้ยดูสิ ตั้งอยู่
โมโม่น่ะมันวัวไหมล่ะ
โม โมโมเนี่ยเขาเรียกปลาบูไงจ๊ะ
เหรอ
<laughs> สวัสดีครับคุณลิโกะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่หน่อยเร็ว
มีปีใหม่ค่ะ
อ่ะอวยพรปีใหม่หน่อยครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ครับผมสาธุครับ
แล้วก็ดูแลน้าหนวดด้วยนะคะ
ให้ทุกคนดูแลน้าหนวดด้วยนะฮะ <laughs> ดูดูน้าหนวดก็ได้แล้วน้าหนวดก็มีความสุขแล้วนะครับ อ่ามีโอกาสเดี๋ยวน้าหนวดจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับอ่าฝากช่องพี่ต้อมเหมือนเดิมพี่ต้อมเป็นไงบ้างหนอปีใหม่หนอพี่ต้อมไปไหนหรือเปล่านี่ปีใหม่นี่ฮะ <laughs> นะฮะฝากช่องพี่ต้อมด้วยกันแล้วกันมีพี่หลายท่านตอนนี้นะบอกว่าตามน้าหนวดมาจากช่องพี่ต้อม นะฮะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกนึกว่ากดช่องผิดนะครับ <laughs> นะฮะเข้ามานึกว่าเป็นช่องแบบพวกช่องคองช่องกอริลล่าอะไรพวกนั้น <laughs> พอเห็นคลิปว่าอ๋อน้าหนวดอ๋อคนนี้นี่เองนะฮะก็ขอบคุณพี่ต้อมด้วยก็แล้วกันขอบคุณพี่ๆนะที่อ่ามาจากทางช่องพี่ต้อมมาช่วยกันติดตามรายการของน้าหนวดด้วยนะฮะนี่ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะฮะอย่าลืมนะใครที่เป็นแฟนรายการน้าหนวดนะครับก็อย่าลืมแวะไปทางช่องพี่ต้อมด้วยก็แล้วกันต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant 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 และอย่าลืมนะฝากนิดนึงนะครับฝากเพื่อนด้วยนะดูโฆษณาให้ผมหน่อยแม้เพียงเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยข้ามโฆษณาถ้าเวลามีโฆษณาเนี่ยรายการน้าหนวดพอโฆษณาเข้าปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนวางโทรศัพท์แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บกลับมาดูรายการน้าหนวดต่อได้โฆษณาจบนะฮะ <laughs> อย่ากดผ่านนะ <laughs> แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องพี่เอนะฮะช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะครับ ท่านที่ชอบการทำเกษตรแบบอินทรีย์อินทรีย์แบบปลอดสารต่างๆเนี่ยสามารถจะเข้าไปดูทางช่องนี้ได้เลยเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะครับ ส่วนน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนคงจะได้ล่ำลาไป แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนหรือว่าอาจจะเป็นวันไหนก็ตามแต่ <laughs> นะฮะ อ๋ออีกช่องหนึ่งช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นฝากด้วยกันแล้วกันนะฮะลองเข้าไปดูเข้าไปติดตามรับชมน้าหนวดดู ก็มีพืชหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้ว มีความสุขมากมาย สวัสดีปีใหม่ครับอ๋ออย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดีทำดี แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สวัสดีครับ อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้าน อย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี